สำหรับพิธีกรรมงานบุญภาคเช้า สาธุชนร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร อาราธนาศีล และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ และร่วมกันปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งกล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมกับศูนย์กลางพิธี โดยได้รับสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยหก ปีวันครู ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตร วรรณา พันมาก เป็นผู้อัญเชิญพานธูปเทียนแพ จากนั้นเป็นพิธีปุพพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันพระใหญ่ ในโอกาสนี้กัลยาณมิตร สุนิสา ทาเคชิเงะ ประธานบุญพิธี ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ส่วนท่านเจ้าภาพก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แสดงปกิณกธรรม เพื่อเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงาม